สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง New Car Info แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกที่เราจะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารรีวิวและความเคลื่อนไหวล่าสุดของวงการยานยนต์ วันนี้เรามีรถสปอร์ตระดับตำนานจากฝั่งอเมริกันที่หลายคนรอคอยมาฝากกัน นั่นก็คือ Ford Mustang รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งบอกเลยว่าคราวนี้ Mustang มาพร้อมความดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ปรับปรุงให้เหนือขึ้นกว่าที่เคย Ford Mustang เป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่มีประวัติยาวนานกว่า หกสิบ ปี และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Ford ได้ออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งแฟนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบความแรงควบคู่กับเทคโนโลยี ล่าสุดตัวถังภายนอกยังคง ดี เอ็น เอ ความเป็น Mustang ไว้อย่างชัดเจนไฟหน้าเลดทรงเฉี่ยวกันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เน้นความแข็งแกร่งและช่วยให้การไหลเวียนของอากาศดีขึ้น ด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายสามแถบ แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูโมเดิร์นและสปอร์ตมากขึ้น ขนาดตัวรถโดยรวมยังใกล้เคียงรุ่นก่อน แต่ปรับสัดส่วนเล็กน้อยเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ความสูงจากพื้นลดลงเล็กน้อยเพื่อลดแรงต้านลม ส่วนล้อมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบแปด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วพร้อมยางประสิทธิภาพสูงนอกจากนี้ยังมีสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มเข้ามาให้เลือกมากขึ้น รวมถึงสีพิเศษสำหรับรุ่น Performance ภายในห้องโดยสารของ Mustang สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกจุดที่เปลี่ยนแปลงชัดเจน พวงมาลัยทรงสปอร์ตใหม่เบาะนั่งหุ้มหนังพร้อมสัญลักษณ์ Mustang ปักอย่างประณีตแผงคอนโซลกลางใช้หน้าจอคู่แบบดิจิทัล ขนาดจอหลัก สิบสามจุดสอง นิ้วสำหรับระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกจอคือจอมาตรวัดขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วที่สามารถปรับธีมการแสดงผลได้หลากหลาย รวมถึงโหมดที่เลียนแบบมาตรวัดแบบคลาสสิกสำหรับแฟน Mustang รุ่นเก่า ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมกล้องรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับในเมืองหรือถอยจอดในพื้นที่แคบ ขุมพลังของ Mustang สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายแบบเริ่มจากเครื่องยนต์ EcoBoost สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบ สี่สูบให้กำลังสูงสุดราว สามร้อยสิบห้า แรงม้าและแรงบิดกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร สำหรับคนที่ชื่นชอบความแรงระดับตำนานก็ยังมีรุ่น วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังทะลุ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าและในรุ่นพิเศษอย่าง Dark Horse จะดันไปถึงกว่า ห้าร้อย แรงม้าเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา หก จังหวะสำหรับสายคลาสสิกและเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะที่ตอบสนองได้รวดเร็วนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Normal Sport Track Drag และโหมดเฉพาะสำหรับขับในสภาพถนนลื่น ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวและคมขึ้น โดยเฉพาะในรุ่น Performance ที่ใช้โช้คแบบ Magnetic Ride Control ซึ่งสามารถปรับความหนืดได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและสไตล์การขับ ระบบเบรกจาก Brembo ในรุ่นสูงสุดก็ถูกติดตั้งมาเพื่อรองรับความเร็วและกำลังเครื่องที่มหาศาล สิ่งที่น่าสนใจคือ Ford ให้ความสำคัญกับเสียงเครื่องยนต์มากขึ้นโดยมีระบบ Active Exhaust ที่สามารถปรับระดับความดังได้ไม่ว่าจะอยากขับเงียบๆในเมืองหรือปลดปล่อยเสียงคำรามบนถนนโล่งๆ ก็เลือกได้ตามใจ สำหรับตลาดโลก Mustang สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงครึ่งหลังของปี และมีการนำเข้ามาขายในหลายประเทศ รวมถึงในเอเชียแม้จะเป็นรถสปอร์ตจากอเมริกาแต่ฟอร์ดพยายามปรับให้เหมาะสมกับถนนและความต้องการของผู้ขับในแต่ละภูมิภาค ทำให้มั่นใจได้ว่าทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบายจะตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ในแง่ราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับตลาดเอเชีย แต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ในช่วงราคาที่ใกล้เคียงรุ่นก่อน ส่วนรุ่น วี แปด และรุ่นพิเศษอย่าง Dark Horse นั้นอาจอยู่ในกลุ่มราคาสูงขึ้นตามสมรรถนะที่ได้ โดยรวม Mustang สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างเสน่ห์ความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ลงตัว เหมาะทั้งกับคนที่หลงใหลในชื่อเสียงและประวัติของ Mustang และคนที่มองหารถสปอร์ตที่ให้ทั้งความเร้าใจและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชื่นชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่จากทั่วโลก ที่ช่อง New Car Info แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ